สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดาหลา นุ่นภักดี นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้เรามาเรียนรู้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เรื่องหนองปังสายน้ำแห่งชีวิตกันนะคะ ภูเขียว เมืองแห่งศาลาพันห้อง หนองน้ำใหญ่ ไม้ตะโกงามล้ำ หม่ำเลิศรส ผ้าขีดสุดสวย ร่ำรวยอ้อยหวาน นี่เป็นคำขวัญของอำเภอภูเขียวนะคะ หนองปังเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีการขุดลอกขึ้น ให้มีความลึก 3 เมตร ในปีพ.ศ. 2547 เพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับประปาของเทศบาลภูเขียว และในพื้นที่นี้เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความสวยงาม เป็นที่ตรึงตาตรึงใจแก่บุคคลที่ผ่านไปผ่านมา ซึ่งชื่อหนองปังได้ตั้งมาจากชื่อตำบลของหนองปัง หนองปังตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองปัง ตำบลหนองปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีความสำคัญต่อชาวภูเขียวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านอุปโภค บริโภค และการเกษตร ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากหนองปังในด้านการนำน้ำมาทำการเกษตร การเพาะปลูก การปลูกข้าว การปลูกผัก การปลูกอ้อย การเลี้ยงสัตว์ หรือการทำธุรกิจในด้านต่างๆอีกมากมาย ซึ่งหนองปังยังเป็นแหล่งอาหารให้แก่ชาวภูเขียวได้อย่างดีมาก และยังมีระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วย กุ้ง หอย ปู ปลา และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งชาวภูเขียวนิยมนำมาทำเป็นอาหาร หนองปังยังเป็นแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามอีกที่หนึ่ง คือมีการจัดประเพณีลอยกระทงขึ้น ในทุกปี ทำให้คนในชุมชนเกิดความรัก ความสามัคคี ซึ่งหนองปังยังเป็นแหล่งที่สร้างชื่อเสียงให้แก่คนภูเขียวอีกที่หนึ่ง และประโยชน์ที่ชาวภูเขียวได้รับจากหนองปังอีกอย่างหนึ่งคือ ชาวบ้านได้ใช้ที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ มีความสวยงาม จากหนองปัง เป็นที่ออกกำลังกาย เล่นกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในภูเขียว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกาย การเล่นบาสเกตบอล การเล่นตะกร้อ การเต้นแอโรบิก และชาวภูเขียวยังใช้ประโยชน์จากหนองปังอีกนานับประการ ซึ่งหนองปังถือว่าเป็นหัวใจหลักของคนภูเขียวเลยทีเดียว ระบบนิเวศที่เกิดขึ้นในหนองปัง ระบบนิเวศหมายถึง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ในแหล่งที่อยู่อาศัย ณ ที่ใดที่หนึ่ง ความสัมพันธ์มีสองลักษณะ คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง โดยมีการถ่ายทอดพลังงานและสารอาหารในบริเวณนั้นๆ สู่สิ่งแวดล้อม การศึกษานิเวศวิทยาจึงเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งว่าด้วยการศึกษาสิ่งมีชีวิตในแหล่งอาศัย รวมถึงการศึกษาด้านความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ความสัมพันธ์ทั้งสองลักษณะนี้เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน และเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไม่สามารถอยู่ได้ลำพัง โดยไม่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบต่างๆ ความสัมพันธ์ภายในระบบนิเวศนั้นมีความสมดุลอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ยกเว้นว่าจะมีสิ่งใดมารบกวน ทำให้ระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆขึ้น และก็มีการปรับตัวมาเหมือนเดิมได้ใหม่ ยกเว้นกรณีที่มีสิ่งมารบกวนนั้น ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ระบบนั้นจะถูกทำลายลงได้ ระบบนิเวศบนโลกนี้ถึงแม้จะมีความหลากหลาย แต่มีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกัน คือประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือ 1. ส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิต ได้แก่ อุณหภูมิ แสง คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน น้ำ และคาร์บอน 2. ส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิต ได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ความสมดุลของระบบนิเวศ คุณสมบัติที่สำคัญประการหนึ่งของระบบนิเวศ คือ มีกลไกในการปรับสภาพตัวเอง โดยมีรากฐานมาจากความสามารถของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ซึ่งเป็นองค์ประกอบของระบบนิเวศนั้นๆ คือ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ในการทำให้เกิดการหมุนเวียนของแร่ธาตุ อาหาร ผ่านสิ่งมีชีวิต ถ้าระบบนิเวศนั้นได้รับพลังงานอย่างพอเพียง และไม่มีอุปสรรคขัดขวางวัฏจักรของธาตุอาหารแล้ว ก็จะทำให้เกิดสมดุลขึ้น ในระบบนิเวศนั้นๆ โดยมีองค์ประกอบและมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ทำให้แร่ธาตุและสสารของสิ่งแวดล้อมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาก ซึ่งในระบบนิเวศนั้นจะมีการคงตัว ทั้งนี้เพราะการผลิตอาหารสมดุลกับการบริโภคภายในระบบนิเวศนั้น การปรับสภาพตัวเองทำให้ผู้ผลิตอาหาร และการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในระบบนั้นมีความพอดีกัน กล่าวคือจำนวนประชากรชนิดใดๆ ในระบบนิเวศจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนไม่มีขอบเขต ธรรมชาติได้ให้สิ่งสวยงาม ร่มรื่น นอกเหนือจากปัจจัยสี่ที่มนุษย์ได้รับ ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถนำพลังงานจากแสงอาทิตย์มาสังเคราะห์อาหารได้เอง ด้วยแร่ธาตุ สสารที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ได้แก่ พืชสีเขียว แพลงก์ตอนพืช และแบคทีเรียบางชนิด ผู้บริโภค คือ สิ่งมีชีวิตที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นอาหาร ผู้ย่อยสลาย คือ เป็นพวกย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต เป็นสารอินทรีย์ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสามกลุ่มในระบบนิเวศจะมีการถ่ายเทพลังงานเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค การไหลเวียนการถ่ายทอดพลังงานเป็นทอดๆนี้เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร พลังงานทั้งหลายในระบบนิเวศเกิดจากแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ถูกถ่ายทอดโดยการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานศักย์สะสมในสารอาหาร ซึ่งเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และถูกถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับต่างๆ ในระบบนิเวศ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างซับซ้อนในรูปแบบที่เรียกว่าสายใยอาหาร วัฏจักรของน้ำที่เกิดขึ้นในหนองปัง น้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญของเซลล์สิ่งมีชีวิตต่างๆ เป็นตัวกลางของกระบวนการต่างๆ ในสิ่งมีชีวิต อีกทั้งยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย เพราะโลกของเราประกอบด้วยน้ำ 3 ใน 4 ส่วน วัฏจักรของน้ำจึงนับว่าเป็นส่วนสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก การเกิดวัฏจักรของน้ำตามธรรมชาติแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอน 1. การระเหย หมายถึง การที่น้ำในแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร กลายเป็นไอ ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ 2. การควบแน่น หมายถึง การที่ไอน้ำในบรรยากาศเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวในรูปของเมฆเมื่อได้รับความเย็น 3. การเกิดฝน หมายถึง ปรากฏการณ์การรวมตัวของน้ำในอากาศเกิดเป็นฝนและหิมะตกสู่พื้นโลก ซึ่งส่วนใหญ่ตกลงสู่พื้นที่มหาสมุทร นอกจากนั้นตกลงมาในรูปของฝนและหิมะ และบางส่วนก็ซึมลงดินและไหลลงสู่แหล่งน้ำต่างๆ 4. การรวมตัวของน้ำ หมายถึง การที่น้ำไหลรวมกันสู่แหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล หรือมหาสมุทร ที่เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ต่อไป
สวัสดีค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คือ ได้รู้จักวิธีการสร้างสื่อ และรู้จักวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ของคนภูเขียวค่ะ